ภูเขาไฟล่ะไม่เหมือนที่อื่นมันมีความต่างหอมกลิ่นไม่ฉุนเม็ดเล็กเนื้อเนียนหวานบ้านเมืองอยู่ดีกันดีมีชื่อเสียงศรีสะเกษรู้จักเพราะภูเขาไฟเรายิ้มรูปทุเรียนที่แบบถือข้าวเพลิงอ่ะเราเป็นคนที่ปลูกภูมิใจจุดที่ดีที่สุดของเราอ่ะคือการเริ่มต้นที่เห็นหมู่บ้านทั่วๆหมู่บ้านเนี่ยมีรายได้ที่เปลี่ยนแปลง
จังหวัดหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เคยถูกมองข้ามมานานก้าวขึ้นมาสร้างชื่อเสียงโด่งดังในหลายมิติให้คนไทยชื่นชมและชาวศรีสะเกษได้ภาคภูมิใจ หนึ่งในนั้นคือการก่อกำเนิดขึ้นของทุเรียนภูเขาไฟที่ณวันนี้น้อยคนจะไม่รู้จัก ทุกความสำเร็จเริ่มต้นด้วยก้าวแรกปฐมบทแห่งหมอนทองอีสานใต้ ย้อนไปในปี 2529 ณ บ้านซำขี้เหล็กอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ประมาณป.6 ป.5 พ่อบอกมาปลูกทุเรียนช่วยหน่อยถ้าภาษาอีสานก็มาปลูกทุเรียนเด้อมือนี่ไอเราก็ไปดูต้นมันต้นอะไรวะไม่เคยเห็นต้นทุเรียนอย่าถามหลายพ่อบอกถ้าปลูกก็ปลูกเป็นหยังก็ปลูกค่ะแปลงนี้เป็นแปลงที่คุณตาทดสอบครั้งแรกแต่พื้นที่ไม่พร้อมเอาสองแถวไอ้ข้าวโพดนี่ออกก่อนพอเป็นช่องที่จะปลูกแล้ววัดแถวได้ป่ะมัน8 คูณ 8ได้ยังไงแต่มันก็โตจริงนะ
ภาพจำวัยเด็กของคุณพี่มายุรีเล่าได้เป็นฉากๆถึงวันวานแห่งการบุกเบิกเมื่อคุณพ่อสุกันกองสุขไปเที่ยวจันทบุรีสังเกตเห็นดินมีลักษณะคล้ายที่บ้านของตัวเองจึงคิดอยากทดลองปลูกทุเรียนแทนข้าวโพดจัดการนำเข้าพันธุ์ทุเรียนหมอนทองให้ลูกเมียช่วยกันหาบน้ำมารด ประคบประหงมกันอยู่หลายปีด้วยกรรมวิธีแบบบ้านๆ
คือมันไม่มีทิศทางการนำร่องเกษตรให้คำแนะนำอย่างงู้นอย่างนี้คือไม่มีเป็นสวนแรกเจ้าแรกที่แบบลุ่มลุ่มดอนดอนปุ๋ยยาที่นี่ไม่มีขายนะมีแต่ฉีถั่วฉีแตงเวลาเราจะไปซื้อท่อส่งน้ำสายยางเป็นปุ๋ยเกี่ยวกับพืชเราต้องเช่ารถไปซื้อที่จันทบุรีค่ะเมื่อก่อนแต่ละรอบของทุกปีแป๊บที่เห็นเนี่ยเป็นแป๊บมาจากจันทบุรีคือเรามีความมั่นใจว่าที่นั่นต้นกำเนิดอะไรก็ต้องเป๊ะ <laughs> ความเชื่อไงฮะความเชื่อเนี่ยทุกปีเราจะนำเอาทุเรียนมังคุดที่นี่ไปถวายหลักเมืองจันทบุรีถ้าไม่มีเขาเราไม่มีวันนี้ภูเขาไฟคงไม่เกิดน่ะไม่รู้จะไปตอบบุญคุณใครอะเนาะแรงบันดาลใจถ้าแบบตาไปเจอต้นถั่วตาก็คงมาปลูกถั่วแหละ
แต่ก่อนมันก็บ่มีเครื่องมือหลายจังซี่อาศัยแต่ธรรมชาติอาศัยแต่ฝนปลูกพืชยืนต้นดีกว่าบานนี้แล้ววะ <laughs> เราก็เลยมาปลูกพ่อใหญ่แล้วไปเบิ่งมาทั้งจันทน์มาไปเที่ยวไปเห็นมาสถานที่แล้วก็มาบอกกับเมียขอปลูกทุเรียนนะวะข่อยมักสวนนะวะปล่อยเลยนะแล้วแต่เขาสิเฮ็ดนะคือตอนนั้นแม่ก็อยู่กับเอื้อยไปซื้อต้นทุเรียนมาเหมารถเหมาเรือไปทั้งนี้บ่ฮู้หยังเด้มาฮอดแล้วเพิ่นก็พาปลูก
เราไม่เคยกินพี่สาวไม่เคยกินครอบครัวไม่เคยซื้อทุเรียนเลยแต่ปลูกทุเรียนคุณตาชิมคนเดียวแซ่บแกบอกแบบสุกสวยพร้อมกิน25 บาท20 บาทตาแกไปขายครั้งแรกเขาไม่ซื้อนะเขาบอกว่าโกหกไม่รู้ภาษาเขมรก็คุยยังไงเนาะเขาบอก ถ้าเป็นภาษาไทยก็บอกมันกี่ตัวว่าทุเรียนซ้ำขี้เหล็กไม่ซื้อดอก คำแรกก็บ่น่าซื้อคือตาไปบอกว่าเนี่ยทุเรียนมาซ้ำขี้เหล็กมาขายซื้อบ่คือขายได้แต่อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้านที่เขาไม่ถามว่าอะไรก็ช่างฉันอยากซื้อแกกินแกก็ผ่าให้ชิมก่อนชิมก่อนค่อยซื้อเหมือนทุกวันนี้ พอกินแล้วติดใจเขาก็คุยกันเฮ้ยเจ้านั้นที่มาขายเนี่ย บอกว่าเป็นทุเรียนซ้ำขี้เหล็กแต่กูไม่เชื่อหรอกถ้าภาษาเขมรเนาะเราแปลเป็นภาษาลาวแล้วเนาะแต่มันก็แซ่บอยู่เขาก็เลยซื้อกันทีนี้ก็ข้างๆบ้านไปเรื่อยๆ
แรกๆให้ชิมฟรีจนตอนหลังคนเริ่มถามหา เพื่อนบ้านหันมาปลูกบ้าง ผู้บริโภคบอกเล่าปากต่อปากว่าทุเรียนจากอำเภอขุนหาญกลิ่นไม่ฉุนเนื้อละเอียดไม่เป็นเส้นเม็ดเล็กซื้อฝากใครก็ชอบ จนเกิดการตั้งคำถามหรือเป็นเพราะดินแดงสีเข้มๆโปร่งระบายน้ำได้ดีแร่ธาตุเยอะถูกใจต้นทุเรียน ทางการเรียกชาวบ้านอาจารย์นักวิชาการมานั่งถกกันเกิดปิ๊งไอเดีย อดีตการแถวนี้เคยมีภูเขาไฟตั้งชื่อให้เอื้อต่อการจดจำมันซะเลย
มันมีความต่างหอมกลิ่นไม่ฉุนเม็ดเล็กเนื้อเนียนหวานประกอบกับภูเขาไฟอ้าวอันนี้ชัดภูเขาไฟว่ะไม่เหมือนที่อื่นก็เลยเป็นแบรนด์พ่อกับแม่เราที่นี่ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นภูเขาไฟทำไมต้องมีชื่อเสียงแต่พอมาดูข้อมูลที่แบบนายอำเภอเงี้ยคนนู้นคนนี้ก็เอาทุเรียนมาฝากทุเรียนเหมือนกันทำไมรสชาติมันต่างจากที่มาจากจันทร์นี่ความต่างมันเริ่มจากคนที่เป็นผู้บริโภคและมีคนคนนู้นคนนี้มาฝากเริ่มต้นตรงนี้ความต่างก็เลยไปคุยในวงของคนที่เป็นผู้บริหารไปดูว่าไม่รู้ศรีสะเกษยังไงอำเภอขุนหาญได้ทุเรียนมารสชาติอย่างนี้เลยไอ้ความเล่าตรงนี้มันคงบอกต่อมาถึงขนาดว่าเอาดินมาไป ตรวจว่าเป็นยังไงพื้นฐานเป็นยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้รสชาติไม่เหมือนจันทบุรี
แบรนด์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เปลี่ยนชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ไปตลอดกาลเมื่อปริมาณความต้องการเพิ่มสูงขึ้นพร้อมกับการยอมรับของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ เอ่ยคำว่าทุเรียนภูเขาไฟ สัมผัสได้ถึงความอร่อยคู่คุณภาพรู้ทันทีว่าเป็นของดีศรีสะเกษ
สวนแทนคุณเป็นคือชื่อใหม่ชื่อเก่าคือสวนทุเรียนโชคเกษมสุขนี่คุณพ่อตั้ง ไอ้จุดที่ดีที่สุดของเราอ่ะคือการเริ่มต้นที่เห็นหมู่บ้านทั่วๆหมู่บ้านเนี่ยมีรายได้ที่เปลี่ยนแปลงเมื่อเราอยู่ดีกินดีขึ้นเรามองนึกภาพไปถึงคนที่แบบแล้วเมื่อก่อนเขาอยู่ยังไงอ่ะ ที่ไม่ซื้อทุเรียนให้ลูกกินเพราะอะไรแกบอกว่าไม่มีตังค์นี่แหละเราถึงตั้งชื่อแทนคุณแผ่นดินเพราะเราไม่รู้ว่ากว่าเขาจะถางให้เตียนให้เราปลูกทุเรียนเนาะไม่รู้เขาทำอะไรมั่งถ้าเปลี่ยนชื่อนี่รู้สึกว่าอบอุ่นนะ ส่วนนี้คือส่วนทดแทนบุญคุณตามชื่อเราอะ วันที่แกจะสิ้นใจอ่ะแกไม่ยอมเลยตั้งแต่3 โมงเช้า5 โมงเย็นก็ไม่ยอมไป ก็เลยได้ธงชาติมาบอกท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อตั้งใจเนี่ยวางไว้แล้วนะ ยังไม่ถึง5 นาทีเลยค่ะ แกก็ไปแล้วเอาธงชาติไปวางที่หน้าอกแกที่มองเห็นน่ะก็คือตรงเผาคุณพ่อเนาะคือแกเคยพูดไว้ว่าถ้าสมมติว่าแกมีอะไรเป็นไปนะไม่ต้องเอาแกไปวัดไปเมนอะไรหรอกไม่รู้ไม่ไปเนี่ยตรงเนี้ยถ้าจะมาอยู่ตรงนี้แหละมาเผาแกตรงเนี้ยค่ะประชุมเพลิงแกตรงนี้
สวนทุเรียน 52 ไร่ มรดกแห่งความภาคภูมิใจของคนรุ่นหลัง ถูกเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ ให้บุคคลทั่วไปแวะเวียนมาเยี่ยมชม สูตรรับแรงบันดาลใจดีๆ นำกลับไปบอกต่อ ว่าผืนดินศรีสะเกษอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งผลิตราชาแห่งผลไม้ ทุเรียนภูเขาไฟ
บ้านเมืองอยู่ดีกันดีมีชื่อเสียงศรีสะเกษรู้จักพ่อภูเขาไฟเรายิ้มถึงเขาไม่รู้ว่าต้นแรกเราเดินกระทบไหล่ใส่เสื้อรูปทุเรียนที่แบบถูกเขาเพลิงอ่ะเราเป็นคนที่ปลูกภูมิใจว่าเราคือส่วนหนึ่งที่ทำให้บ้านเมืองหรือชื่อเสียงของบ้านเราอ่ะมันเติบโต
ปัจจุบันทุเรียนภูเขาไฟได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ยืนยันถึงแหล่งที่มา และคุณภาพของผลผลิต อันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะถิ่น กว่า 3 ทศวรรษที่ผ่านมา พื้นที่ปลูกทุเรียนของศรีสะเกษขยายตัวมากกว่า 8,000 ไร่ ให้ผลผลิตเฉลี่ยทะลุ 4,000 ตันต่อปีสนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu